ไทยพิกัดแคชเวทติดตามชมกันได้อีกครู่เดียวครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้รักขมาโนสโตรักเขผู้รักษาควรมีสติตามรักษา
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูลูกแรดชวาหายากและใกล้จะสูญพันธุ์ที่กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติอูจุงกุลอนของอินโดนีเซียนั้นสามารถบันทึกภาพไว้ได้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งจะนำมาออกเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับชมครับ
นับเป็นลูกแรดชวาตัวที่ 4 แล้วนะคะที่เกิดในอุทยานแห่งชาตินี้ซึ่งปัจจุบันมีแรดชวาหลงเหลืออยู่ในโลกเพียงแค่ 80 ตัวเท่านั้นลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ